You to Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.
สวัสดีครับ ผมโตตานะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่งานเอ่ออยู่ที่ลานพาร์คพารากอนนะครับกับงาน YouTube Present Bridgestone Always With You นั่นเองครับอยากจะบอกว่างานในวันนี้เนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ สมกับที่เราเนี่ยเป็นแทนคำขอบคุณมอบให้กับทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมนอกจากเจ้าตัว YouTube Pay Man แล้วนะฮะอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย YouTube Pay Man ของเราเนี่ยเป็นขาแดนซ์เลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ห่วงแล้วเธอมีเพียงแค่เรา ก้าวข้ามพรมแดนที่ไม่เคยไป หนทางข้างหน้าที่ดูสุดแสนไกล ยังมีเธอเคียงข้างทุกเส้นทางไปด้วยกัน พุ่งไปข้างหน้าทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง เวงชเงาเรายังตามไม่ทัน จะไกลอีกสักเท่าไรก็ไม่
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของงานกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะมีคอนเสิร์ตของเหล่าบรรดาศิลปินตัวเจ๋งๆมาให้พวกเราเนี่ยได้เสพกันแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินเพราะว่าแน่นอนครับเวลาถ้าคุณมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องหิวจะมีอาหารอร่อยๆนะครับผมก็มามอบให้กับทุกคนนะครับมีทั้งเค้กมีทั้งขนมอันนี้อันนี้อันนี้ชิมได้ ผมว่าอร่อยมากเลย นอกจากอาหารแล้วนะครับอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจนะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากเลยทีเดียวนะครับกับบูธของ Bridgestone นั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้อยากจะบอกว่าคนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดาศิลปินนี่นะครับผมแล้วก็แฟนคลับของเขาเนี่ยมากันเยอะมากครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่ได้รับความสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นบูธของ Bridgestone นั่นเองครับเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถให้รางวัลแล้วก็ได้รับคะแนนกลับไปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีการแข่งขันนะครับการทำมิวสิกวิดีโอเพลงนั่นเองครับอยากจะบอกว่ามีการแข่งขันสองประเภทนะครับระดับน้องๆที่อยู่ในระดับการศึกษา แล้วก็เป็นรูปแบบของประชาชนทั่วไปนั่นเองครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้ของรางวัลนะครับคุณก็มาดูว่า เอ็ม วี ในแต่ละตัวของแต่ละคนเนี่ยนะฮะเขานำเสนอออกมาในรูปแบบอะไรบ้างพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็เขียนกล่องแล้วก็ไปโหวตไว้นะครับแล้วถ้าผลโหวตของคุณตรงกับผลคะแนนที่ได้รับแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัล งานนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านอกจากจะมีคอนเสิร์ตของเหล่าบรรดาศิลปินที่มามอบความสุขให้กับทุกคนแล้วนะครับก็ยังมีของที่มาแจกเนี่ยเยอะมาก และเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาทุกคนนี่นะครับไปทำความรู้จักกับหนึ่งศิลปินสาวที่อยากจะบอกว่าทั้งงานนี่นะครับมีเธอเป็นสาวฮอตคนเดียวจะเป็นใครแล้วก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะครับ
You two Play present Bridgestone Always with you ครับ
You two Play Presents Bridgestone Always with You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone อย่างยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.